หนูคิดว่าดีนะคะแบบว่าวิวสวยมาก
นินทาได้นินทา
ราคาแพงมากคือของที่หนูสั่งใช่ไหม120 บาทแต่ว่าหนูไม่รู้ว่ามันมาจากไหน8 บาท
โกโก้ค่ะ โคตรไม่อร่อยเลย แพงมากแถมบวกภาษีด้วย6 บาทแก้ว90 บาท เพิ่มมา6 บาทก็เกือบ100แล้วค่ะหนูเสียใจมากค่ะ
ไม่คุ้ม
ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ประถมอินดี้ครับผมเย่เย่ เอ๊ะสั่งไหมสั่งไหม อ๋อนึกว่ามาถ่ายรูปฟรีแล้วไม่สั่งเป็นบางคาเฟ่นะเขา ถ่ายเฟซลงประจานนี่ครับวันนี้เรามีนางแบบมาด้วยครับผม นางแบบอย่างสวยเลยโอ้โห
เอาออกไปดิเกะกะ
ก็ออม
หนูก็ไม่ได้ถ่ายนี่
นู่นหนูไปอยู่นู่นเลยลูกออมไป นู่นตรงที่เกือบตกขอบฟ้านั่นนะไปหนูจะได้หล่นลงไป
ทำท่าถ่ายรูปดิ
นะวันนี้พาเด็กๆมาเช็คอินกันนะครับที่นี่เขาค้อเปล่าวะ เขาค้อแหละนะอยู่ใกล้ๆกับวัดอะไรนะวัดอะไรนะ
วัดผาซ่อนแก้วค่ะ
วัดผาซ่อนแก้วครับผมหมูเป็นครั้งแรกที่ถามปุ๊บแก้มบุ๋มตอบปั๊บนะครับแสดงว่าเตรียมตัวมาดี นี่วันนี้ตากล้องเราก็ทำหน้าที่อย่างแข็งขันนะครับ นะที่นี่ถ้าเป็นเช้าๆคุณหมูว่าน่าจะมีทะเลหมอกนะ หรือไม่ก็หน้าหนาวนะครับน่าจะมีทะเลหมอกเพราะว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับนี่ ลงไปนี่มันเป็นหุบเหวลึกมากๆนะครับ ข้างบนก็เป็นหน้าผา เด็กๆก็รับอ่างเปารับแตะเอียกันไปแล้วก็ไปสั่งกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับที่เราจะไปกันนะเมื่อกี้ก็เลยสงสัยอยู่ว่าทำไมเราไปวัดผาซ่อนแก้วทำไมมันทางมันขึ้นขึ้นลงลงเยอะแท้ นะไม่ถึงสักที อ๋อที่ไหนได้พี่โชเฟอร์แกพามาที่นี่ก่อนนะครับนะดูภาพรวมแล้วโหโรงเตี๊ยมที่นี่สุดจริง สวยมากนะครับสวยมาก ตอนนี้ก็ให้เด็กๆเขาได้ถ่ายรูปเช็คอินกันแต่ว่าครูหมูก็คงไม่ได้สั่งกาแฟไม่ได้สั่งน้ำเย็นกินนะเพราะว่าเพิ่งหายจากอาการโควิดนะครับเชื้อเพิ่งหมดนะแต่ว่า อาการยังอยู่นะครับ นะอาการหลังเป็นโควิดก็คือเหมือนเป็นหวัดนะครับจะไอแล้วก็มีเสลดอยู่ตลอดเวลาเงี้ยตั้งแต่เป็นกินน้ำเย็นไม่ได้มาเป็น10 วันแล้วนะก็ให้ตังค์เด็กๆไปกินกันนะขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับพี่น้อง FC ที่ส่งเงินมาช่วยนะครับผม นะก็แบ่งเบาภาระครูหมูไปได้เยอะเลยนะครับนะค่ากินค่าอะไรโอ้2 วัน 1 คืน นะครับนะก็โชคดีที่งานนี้เราได้งานด้วยนะครับมีงานที่อำเภอวิเชียรบุรีพอดีนะครับก็ได้เงินจากส่วนนั้นมาช่วย ในทริปนี้ของเราด้วยนะครับเพราะว่าเราตั้งใจจะมาเที่ยวที่นี่อยู่แล้วนะครับก็พอดีมีงานเข้ามาด้วยก็เลย ช่วยได้เยอะเลยนะครับบรรยากาศดีมากนะไม่รู้ว่ากล้องตัวนี้จะจับภาพให้ท่านได้ชม ได้ดีขนาดไหนนะครับ นะถ้าอยากเห็นภาพแบบพาโนรามาจริงๆก็น่าจะต้องดู ในโทรทัศน์นะครับ นะโอ้โหบรรยากาศสุดลูกหูลูกตาจริงนะเป็นที่ที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับนะแล้วก็ครูหมูก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วว่าอยากจะมาที่นี่ เป็นไงครับพี่พีที่นี่
โอ้ดีครับบรรยากาศเขาแต่งแนวจีนมันก็ได้อีกอารมณ์ครับ
เลย
ปกติเราจะไปแบบธรรมชาติไปเลยแบบ อะไรเลย
ไงเข้าป่าไป
มินิมอลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็อีกแนวหนึ่ง
<laughs> เออ
เหละหน้าตรงเนี้ยแล้วหันหน้ามานั่ง
โอ้เหมือนมาตากล้องแบบมากับตากล้องวินเทจอะ
นะครับ เขาเป็นเชฟครับคนนี้
เชฟกัง อืม
ไม่เห็นหรอก ถอดแมสไหมจะได้สวย
เอ้ยอุ้ยสวยจริงสวยจริง ไม่วิวอะสวยจริง ตากล้องครับตากล้องผมขอหน้าเบอร์หลังชัดได้ไหมครับ
หน้าเบอร์หลัง น่าจะได้อยู่ค่ะ หน้าเบอร์หลัง
เป็นไงบ้างครับสำหรับที่นี่
ก็หนูว่าดีค่ะสำหรับบรรยากาศที่นี่นะคะ ก็แบบจีน feel จีนมากแต่ทำไมเราไม่เข้าร่มคะร้อนมาก
ตากแดดนี่แหละแสงดีแสงดี
มันย้อนไม่ใช่
ไม่ย้อน
ก็เพราะว่าแบบเออแบบมันอยู่ในเขาด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็หลับตาเข้าก็รู้เลยว่าเป็นแบบจีนเพราะว่าห้องน้ำเพลงอะไรเอ่ยจีนหมดแล้วก็แต่ว่า
อ๋อเขาบิวเราตั้งแต่เข้ามาแล้ว
ใช่แต่ว่ากาแฟแพงนิดนึงแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าแบบบรรยากาศอะไรอย่างนี้แบบค่าคอมมิชชั่น
อ๋อเออนั่นแหละค่าสถานที่ค่าวิวเขาเนาะ
ใช่
อืม
ดีค่ะ
ดีเดี๋ยวรอชิมอีกทีหนึ่ง
ใช่
ว่ารสชาติเป็นไง
เดี๋ยวเรามารีวิวกัน
อ่าเป็นไงบ้างครับพี่แอมที่นี่สำหรับขาคนที่เที่ยวบ่อยๆ เนาะอย่างพวกเราไม่ค่อยมีวาสนาได้เที่ยวเนาะต้องถามคนที่เที่ยวบ่อยๆว่าที่นี่เป็นไงบ้างครับ
สวยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ
ฉันจะจ้องจนกว่าคุณจะพูดเยอะ
ดี แดดร้อนมากเลย แล้วก็แดดร้อนค่ะ น้
ๆนะเหรอขอดูหน่อยขอดู อุ้ย
ำอันนี้คนหนึ่ง
แก้วเดียว
แก้วละ80 100ก็มี
หนูว่าหนูไม่สั่ง
104
ไม่ต้องถามว่าคุณกินอะไรมากกว่าลาเต้เย็น อ๋อ
พวกชาเย็นละ 80
แม่เจ้าแต่ก็นะค่าสถานที่เขาก็ไม่ได้ลงทุนมาแพงๆเพื่อขายของถูกๆนะ ต้องเข้าใจ
ก็ดีดให้มันโยง
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับผมมาดูข้างในกัน ทุกคนครับลาเต้เย็นแก้วละ90 บาทครับผม <laughs> นะแต่ว่าก็เป็นค่าอันนี้ก็แหละ อาเฮียอาตีรับอะไรดีครับ
เอาอะไรดีวะ
<laughs> แม่งแรมน้อย <laughs> นี่ดูคนนี้ไว อาหมวยรับอะไรดีครับ
น้ำชาแก้วหนึ่งครับ
ครับผม โอเลี้ยงเจ๊กถวยเชี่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 ยเอ้ย <laughs> ต้องคนนี้ถ้าเกิดว่าให้เขามัดเปียสองข้างเนี่ยโอ้โหอาหมวยแท้ๆเนี่ยตาให้ส่วนคนนี้ก็ควรจะเป็นพี่เลี้ยงของอาหมวย <laughs> พี่เลี้ยง เอาละเว้ยแรมน้อยด้วยเว้ยคิดไม่ทันแล้วมึง เอาเว้ยเอาเว้ยเอามาดูเขาตัดสินใจกันครับว่าเขาจะเอาอะไรครับผม เดี๋ยวเมื่อกี้สั่งอะไรนะ เมื่อกี้สั่งพีชโซดาพีชโซดาหมดเอาอะไรดีครับ เอาเร็ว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 
เอาแอปเปิลเขียวค่ะ
โอ้โห อาร์ต complete เอางี้ดีกว่า เป็นไงมั่งที่นี่
หนูว่าดี
ถือไม้ด้วยถือไม้ด้วย
หนูคิดว่าหนูคิดว่าดีนะคะแบบว่าวิวสวยมาก
นินทาได้นินทาได้รีวิวตามจริง
ใช่ ราคาแพงมากคือแบบคือของที่หนูสั่งใช่ไหม120 บาทแต่ว่าหนูไม่รู้ว่ามันมาจากไหน8 บาทอ่ะ ใช่ไอหวานว่าเป็นภาษีแล้วเขาแบบว่าเขามาคิดกับลูกค้าอะไรของมันก็ไม่รู้หนูฟังมันไม่รู้เรื่องอ่ะเออ ใช่ครูนั่นแหละนั่นแหละตอนนั้นแหละ
แพงเกินคาดใช่ไหม
แพงแพงมากแพงมากแบบเหมือน
ทีแรกก็คาดว่าจะแพงแต่ว่า
เหมือนขายแข่งกับสตาร์บัคอ่ะหนูแบบ
อ๋อ แต่ว่าสตาร์บัคเขาตั้งที่ไหนก็ได้แต่ที่นี่เขาต้องขายบรรยากาศนะ
อืมใช่ใช่หนูคิดว่าบรรยากาศดีมากเลยนะสวยมากเลยอืม
เดี๋ยววันนี้หนูแต่งตัวเข้ากับธีมเขามากเลยนะ หนูชนะเลิศเลยวันนี้โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเคนะเดี๋ยวรอรีวิวรสชาติเนาะ แม่เสียดายครูกินเย็นไม่ได้นะว่าจะได้ลิ้มรสชาติแล้วก็ได้รีวิวรสชาติของกาแฟที่นี่ซะหน่อย ตอนนี้คอไม่พร้อมรับอาหารเย็นนะครับ อ้าวไม่พร้อมรับอาหารเย็นแสดงว่าเป็นพระดิวะ ฉันเย็นไม่ได้ มีใครชิมบ้างแล้ว เดี๋ยวมาดูป้าหวานรีวิวรสชาติของชาเย็นที่นี่หน่อยครับ
หวานมากอ่ะแบบอันนี้สั่งหวานปกตินะคะแต่ว่ามันหวานไปสำหรับหนูนะเออแต่ของคนอื่นไม่รู้แต่ก็อร่อยค่ะ แล้วก็
รวมแล้วก็พอรับได้
ครีมข้างบนจืด จืดไม่มัน ก็รับได้ค่ะรับได้
เทียบกับบรรยากาศแล้วก็พอโอเคนะเดี๋ยวดูป้าตองครับป้าตองได้กินไปยัง
ก็คือหนูว่าสั่งหวานน้อยมันอร่อยค่ะแต่มันหวาน อันนี้หนูสั่งหวานน้อยแล้วนะมันแบบหวานมากเลย ค่ะ ก็อร่อยดีค่ะแต่มันติดแค่หวานบรรยากาศดีเลยแบบวิวสวย
เต็ม10ให้
ให้9ค่ะ
เต็ม10ให้ 9ป้าหวานเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
7ค่ะ
เต็ม10ให้7ครับผมอันนี้โซดาซาลาแหน่
ใช่ค่ะ
น้องออมสั่งโซดาซาลาแหน่ไปนะครับผม
ข้างล่างนี้ก็เป็นสะระแหน่ค่ะเป็นน้ำสะระแหน่ ใช่ใช่
ชิมก่อนนะชิมแล้วสะกิดกูด้วยป้ากั้งชิมยังป้ากั้ง อ่ะป้ากั้งรีคิดยังไงพูดไปแบบนั้นเลยเดี๋ยวครูเซ็นเซอร์เอง
<laughs> ค่ะก็รสชาติหนูสั่งโกโก้มานะคะรสชาติก็เหมือนฟองนมมันนัวๆไม่ขมไม่ขมเกินไปเพราะปกติบางที่จะขมมากแต่อันนี้ก็เป็นแบบว่ารสชาติคนทั่วไปกินได้เลย ไม่ ไม่ก็ไม่ได้ถือว่าแบบหูว้าวอะแต่ก็
ไม่ว้าว
ปกติของคนชอบกิน
ไม่ว้าวแต่ก็ไม่ว้าว
ใช่ค่ะไม่ว้าวแต่ก็ไม่ว่าก็โอเคค่ะถือว่า เยี่ยม ถ้าเต็ม10ก็ให้7แล้วกันค่ะ
หักอะไร
หักแบบมันยังมีความแบบว่า หวานน้อย แล้วก็นมเยอะนิดหน่อย
เราเสียอารมณ์กับราคาหรือเปล่าเราก็เลยหักเยอะ
หนูไม่ได้เป็นคนสั่งค่ะหลีเป็นคนสั่งหนูเลยไม่เห็นราคาแต่ถ้าแต่หลีบอกมาอยู่ค่ะว่าราคาโอเคแบบ อืม ราคาโอเคแบบนั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวเราป้าแอมกินแป๊บนึงนะป้าแอมวิเคราะห์กันหลีของป้ากั้งเท่าไหร่
ของป้ากั้ง90 บาท
ของป้ากั้ง90
ซ่าค่ะแล้วก็หนูได้กลิ่นแอปเปิล นิดเดียว แล้วก็ มัน ไม่เอาไม่อยากพูด
ไม่เป็นไร
อาจจะได้รสชาติน้อย มัน
เหมือนเหล้า
ต้องกินใบก่อนเพื่อเปิดรสชาติ
เปิดต่อมรับรส
เปิดต่อมรับรส
กินใบสะระแหน่เพื่อเปิดต่อมรับรสเลย
เอ้ยหนูว่ามันก็ดีนะแต่ว่ามันได้กลิ่นแอปเปิลนิดเดียวเองอะแล้วก็ซ่ามากใช่
เทียบกับราคา
ไม่คุ้ม
เต็ม10ให้
7
7
ค่ะ
เท่ากับป้า
แต่ว่าวิวหนูว่าได้
วิวนี้ต้องบวกวิวนี้ต้องบวกให้เขาแหละ นะเพราะว่ากว่าจะจับจองได้ที่แบบนี้มาได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆกว่าจะซื้อทำที่แบบนี้ได้นะครับ
ก็รสชาติชาเย็นนะครับมัน หวานๆครับส่วนมากจะหวานแบบ มันไม่ค่อยมีกลิ่นชาครับ แล้วก็จะหวานหวานมาอันดับหนึ่งนะครับ แต่ก็รวมๆก็อร่อยครับรสชาติดีครับ
เต็ม10ให้
ให้8ครับ
แล้ววิว
วิวนี่ ให้9ครับ
กำลังพอดีเลยครับ ก็ชอบครับ
อันนี้อะไรปีเตอร์สั่งอะไร
ชามะนาวครับ
ชามะนาว
สัก8ครับ
วิวเป็นไงวิว
ดีครับเต็ม10ครับ
เต็ม10ชอบชอบ เสียพัดครับกินยังครับ กินแล้วเสียพัดรีวิว
รสชาติมันแปลกๆครับรู้สึกแบบไม่เหมือนชาไทยอ่ะมันหวานนิดหน่อยหวานกว่าชาไทยเยอะ แต่ก็อร่อยครับ อร่อย
เต็ม10ให้
ให้6ครับ
รีวิว
วิวสวยหมอกทะเล
วันนี้ทะเล PM 2.5 ป้าบุ๋มรีวิว <laughs> ป้าบุ๋มรีวิวหน่อยครับวันนี้คิดยังไงพูดแบบนั้นกูเซ็นเซอร์
โคตรไม่อร่อยเลย โคตรไม่อร่อยเลย
อันป้าบุ๋มสั่งอะไรนะ
โกโก้ค่ะ ค่ะก็
แพงมากแถมบวกภาษีด้วย6 บาทจากแก้ว90 บาทเพิ่มมา6 บาทก็เกือบ100แล้วค่ะหนูเสียใจมากค่ะ แล้วก็
เอ๊ะความมีไมค์แม่งดีอย่างนี้เองเราไม่ต้องพูดดัง
ค่ะครูถ้าสมมติ250ที่ครูให้มาสี่คนหารกันตกคนละ62 บาทหนูก็62 บาทช่วยได้
อยู่ได้เยอะเลย
นิดนึงค่ะ
อยู่นิดเดียวนี่
นิดนึงนิดนึงค่ะแล้วหนูก็ออกเองเกือบ 50เหมือนกันออกเยอะเหมือนกันค่ะเอาไปซื้ออเมซอนได้ตั้งหลายแก้วถูกกว่าด้วยอร่อยกว่าด้วย ดังดังไหมเนี่ย ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณที่ถาม
ครับ เต็ม10ให้ กาแฟก่อนกาแฟเต็ม10ให้
อืมห้า
โอ้โห
น้ำแข็งสี่ หนึ่งบรรยากาศ
ไอ้พัดว่าโหดไอ้พัดไม่ให้แค่6คะแนน ไอ้บุ๋มแม่งโหดร้ายกว่าอีก
จริงเหรอก็น้ำแข็งสี่คะแนนแล้วก็บรรยากาศหนึ่ง
อ๋อไอ้บรรยากาศต่างหากนี่เอากาแฟก่อนกาแฟกับราคา
เอาเหรอ สี่
4คะแนน เมื่อกี้ยัง5อยู่ เอาบรรยากาศเป็นไงบรรยากาศ
บรรยากาศ อืมหนูว่ามันร้อนหนูว่าเจ็ด
เจ็ดแม่งเขาอุตส่าห์มาสร้างบนยอดเขาที่ โหดร้ายมาก
อ่ะแล้วเราอาจจะมาไม่ตรงถูกฤดูไงคะ
อ๋อ
เราต้องมาฤดูที่มันบรรยากาศเย็น
โอเคขอบคุณป้าบุ๋มครับผมเชิญดื่มด่ำกับบรรยากาศและรสชาติอันโอชะ
ๆขอบคุณค่ะปู่
เดี๋ยวไปดูหมอลำฝ่ายชายกันบ้างนะครับ เป็นไงกันบ้างครับชายฉกรรจ์เหล่านี้ พี่ตะวันรีวิวกาแฟให้หน่อยครับวันนี้
วันนี้ก็ผมก็สั่งน้ำชาไทยไปนะครับผม ก็รู้สึกว่าหวานมาก เต็ม10ให้ประมาณ7คะแนนครับ
แล้วบรรยากาศ
บรรยากาศน่าจะแบบให้10คะแนนเลยครับ
ให้10โอ้เต็มเลยไม่หัก
ไม่หักแล้ว
โอเค
ผมเป็นโกโก้นะครับโกโก้เย็น รสชาติขมมากครับ ผมแบบรับแทบไม่ได้เลย
ปกติเรากินโกโก้ไหม
กินครับ
อ๋อ
แต่ของบางร้านจะออกผมชอบแบบนมข้นๆหวานๆ แบบนั้นมากกว่าแต่นี้มันขมโกโก้ครับ ก็เลยแบบ กินก็ได้กินได้นิดเดียวพยายามกินอยู่
โอเค
ครับ
เต็ม10ให้
เต็ม10ผมให้5
บรรยากาศ
อะไรอย่างเงี้ยให้9ครับ
โอ้ช้างเป็นไงบ้างช้างสั่งอะไรมา
ครับ ผมสั่งเป็นคาปูชิโน่ครับ
ครับ
ซึ่งปกติคาปูชิโน่จะขมใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ขมเลยครับ
สลับกันเฮ้ยเขาใส่ความขมผิดแก้วป่ะ
น่าจะใช่ ดื่มปุ๊บจะเป็นหวานทันทีเลยครับคะแนนก็ให้สัก
เต็ม10ให้
เอาไป6ก่อนครับ
6ยังใจดีอยู่
บรรยากาศก็ ให้ประมาณ8ครับ
อ๋อ
ส่วนตัวแล้วผมอยากให้มันเย็นกว่านี้ครับ
อ๋ออันนี้ยังไม่เย็นนะ
ใช่ครับ
ยังเช้าอยู่ยังเช้าอยู่
แล้วก็
ไม่ใช่เป็น
อ๋อ โอเคครับผมเฮ้ยพัดเสียพัดเอาอะไรอีกเสียพัด
แต่น้ำเปล่า
มึงจะรวยเกินไปแล้ว ดูเสียพัดก็จะซื้ออีกแล้วนะครับพอดีเงินเขาเหลือครับผมตอนนี้พนักงาน ไปไหนหมดไม่รู้นะครับไม่อยู่ในร้านเลย
ตอนนี้นะครับ เหมือนว่า <laughs> มีคนไม่อยากไปต่อแล้ว เฮ้ยเขาไปกันหมดแล้วเฮ้ย <laughs> เฮ้ยกลับกันเถอะกลับกันเถอะ ไปต่อปะ
น้ำใครอ่ะ น้ำตองปะ
ไหน
กินน้ำอันนี้ให้หนูหน่อย
ไม่เอา
กินน้ำ
แก้มอะไรของเอง
มาครับเร็วๆ
ไปครับ